อยู่กรุงเทพมหานครมาก็หลายปี แต่ไม่เคยเที่ยวสถานที่ใกล้ๆเลย และนี่จะเป็นครั้งแรกครับกับการเดินทางท่องเที่ยวใกล้เมืองกรุง
อันนี้โกอ่อนกินแล้วไม่อ่อนใจอาจจะอ่อนรักแต่ไม่อ่อนแรง
ไปยังชุมชนมอญเก่าแก่ สัมผัสวิถีชีวิตท้องถิ่น เดินชมตลาดของกินของฝากมากมาย ร่วมเวิร์กช็อปงานศิลปหัตถกรรมไทย
แต่ว่าเราเอาพระแม่ธรณีมาหากิน เราก็ต้องทำพระแม่ธรณีให้สมคุณค่ากับพระแม่ธรณีที่สุด
ที่เปี่ยมด้วยเสน่ห์และเป็นมรดกระดับโลก one day trip ใกล้กรุง แต่เต็มเอี่ยมด้วยเรื่องราวและแรงบันดาลใจ เที่ยว กิน ปั้นดินมอญครบในวันเดียวที่เกาะเกร็ด สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ครับ ผมอยู่ที่วัดสนามเหนือเนาะ ผมมาจอดรถไว้ที่นี่ครับ แล้วก็จะพาทุกคนครับไปเที่ยวกินครบ ปั้นดินมอญจบในวันเดียวนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเกาะเกร็ดเป็นยังไง นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ได้มานะครับ เดี๋ยวไปขึ้นเรือกัน ข้ามเรือข้ามฝั่ง การเดินทางครั้งแรกมักมาพร้อมความรู้สึกตื่นเต้นที่ยากจะอธิบาย หัวใจเต้นแรงไปกับทุกก้าว ทุกเสียงของผู้คน ทุกภาพที่ผ่านตา ดูเหมือนจะกลายเป็นเสียงดนตรีประกอบการเดินทาง ก่อนที่ผมจะข้ามฝั่งไปยังเกาะเกร็ด ระหว่างทางมีเพียงรอยยิ้ม ความสุขเล็กๆ และใจที่เปิดกว้าง ผมไม่ได้แค่เดินทางไปยังสถานที่หนึ่ง แต่เหมือนได้เดินทางเข้าไปมุมใหม่ของชีวิต รู้สึกได้ว่าการมาครั้งแรกไม่ใช่แค่เพียงการท่องเที่ยว แต่เป็นการเดินทางสู่พื้นที่แห่งความสงบทางใจ เย้ไปครับพี่น้อง ตอนนี้มาฮอดแล้ว ใส่เวลาบ่ฮอด1 นาทีเนาะเฮาก็มาฮอดเกาะเกร็ดแล้ว ไป6 บาท ค่าเรือ6 บาท2 คน
คนละ 3 บาท
ขอบคุณอ๋อคนละ3 บาท
มาเที่ยวเกาะเกร็ดไม่แพงนะคะ
ครับผม โอเค นี่ครับ ถัดมาจากหน้อยนึงเราก็จะเห็นเนาะอันร้านเช่าจักรยาน แต่เราไม่ปั่นจักรยาน เราจะย่างเอา เราจะเดินดูก่อน ถ้าปั่นมันน่าจะถ่ายยาก เดี๋ยวเดินดูดีกว่า
ตรงนี้จ้าเชิญทานอาหารด้านในก่อน
ตอนนี้เริ่มแต่เช้าเนี่ยหิวข้าวครับ เดี๋ยวหาร้านกินข้าวก่อน ก่อนจะเดินเล่นในเกาะเนาะ เดี๋ยวหาที่กินข้าวก่อน สวัสดีครับ มีอะไรกินบ้างครับเนี่ย
หมูต้มยำเย็นตาโฟ
ก๋วยเตี๋ยวหมู signature กินอะไร ต้องกินอะไร ต้มยำ เล็กต้มยำพิเศษ1ครับผม จัดไป ขอบคุณครับ มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ น่ากินมากเลยต้องลองมัน ชิมน้ำก่อนเด้อ แซ่บบ่แซ่บก็ต้องปรุงครับชิมน้ำก่อนเลย โอ้โห ไม่ต้องปรุงเลย แซ่บมาก ครับผมจ้าสวัสดี <laughs> จ้าค่ะจ้า
ปลอดจากความวุ่นวายของเมืองใหญ่ทำให้ทุกย่างก้าวเหมือนได้ชะลอเวลาได้หันกลับมารับฟังเสียงหัวใจตัวเองอีกครั้ง ผู้คนบนเกาะก็ยังคงดำรงชีวิตอย่างเรียบง่ายเคารพในขนบธรรมเนียมและให้ความสำคัญกับศาสนาการได้เดินผ่านวัดวาอารามแต่ละแห่งไม่ว่าจะเป็นวัดปรมัยยิกาวาสที่ตั้งตระหง่าริมแม่น้ำหรือวัดเล็กๆที่แฝงตัวอยู่ในซอยเงียบๆล้วนทำให้จิตใจสงบเย็นโดยไม่รู้ตัว
มองเกาะเกร็ดครับกาซิมี่วัดเนาะจะเป็น เจดีย์เอียงเกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวไปดูกัน กับเจดีย์เอียงครับ
อีกหนึ่งไฮไลท์ของเกาะเกร็ดที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือเจดีย์เอียง เจดีย์สีขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตั้งตระหง่าอย่างสงบแต่กลับสะดุดตาด้วยรูปทรงที่เอียงไปข้างหนึ่งตามประวัติเจดีย์เคยเป็นเจดีย์ทรงรามันสร้างขึ้นริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ด้วยการกัดเซาะของกระแสน้ำอย่างต่อเนื่องทำให้ฐานเจดีย์ทรุดตัวลงและค่อยๆเอียงลงเมื่อหลายสิบปีก่อนถึงแม้จะเอียงแต่ก็ไม่เคยถล่มลงมาเป็นดั่งสัญลักษณ์ของความมั่นคงทางจิตใจและความศรัทธาที่ไม่อ่อนเอนตามกาลเวลา
ได้ทำบุญเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนถือว่าเป็น สิริมงคล ให้กับชีวิตเนาะได้ทำบุญ ได้ไหว้พระไหว้เจดีย์นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปหาเดินดูตลาด ที่เขาสามารถ เดินกินได้อะไรได้นะฮะผมก็ไม่เคยมาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ มีคนบอกว่า ถ้ามาเกาะเกร็ดไม่ได้กินผักทอดเหมือนมาไม่ถึง
ใช่มาตอนนี้ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วใช่ไหมฮะ
ถึงแล้วถึงที่เลย
แต่ต้องกินก่อนใช่ไหม
ใช่
นี
ชิม่ได้นะคะชิมได้เลยคุณลูกค้า
ได้เลยครับขอบคุณมากเลยครับ
นะ
เดี๋ยวมาลองซิมกัน
คุ้นหน้ามากเลยชื่ออะไรเอ่ย
ผมชื่
นี่ถึงดูหนังเขาตอนเย็น
อเวียศุกลวัฒน์ครับ
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เวีย
<laughs> ฮะ เอาเหรอ
ไม่ใช่เวีย
ดูหนังเรื่องอะไร
เดี๋ยวเรื่องอะไรอ่ะที่เป็นโจรอ่ะ
อุ้ย เป็นโจรเลยเหรอคุณแม่ เรื่องอะไร
ก็คุณแม่ดูบ่อยนี่เขายายเขาดูทุกวันเลย
ล่าสุดเลยอะครับ
โอ้เรื่องอะไรวะ
ผาแดงป่ะ ผาแดงนางไอ
ผาแดงเหรอเออใช่ใช่ใช่ดูเปล่า ดูหรือเปล่าผาแดงอ่ะ
ดู
เล่นตอนไหนตอนเย็นเนี่ยแหละ
ตอนไหนตอนเย็นตอนไหน
ใช่
เอา
ดูเรื่อยเลยแนะนำทุกอย่าง
คุณแม่หยิบเลย
อย่างละหน่อยนะจะได้
หนูขออนุญาตยืนชิมตรงนี้เลย
ส่วนทอดเดียวไม่ได้
อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ย
ยัง
เอาดีๆเอาดีๆ
เอาดีๆนะ
อะค่ะ
ผมครับ
ได้เลยค่ะชิมได้หมดเลยค่ะ บอก
ดีมาก
เอาดีๆ
มาถึงเกาะเกร็ดแล้วอ่ะ
เหรอ
ของเล่นโบราณเหรอครับอันนี้คืออะไรครับ
จักรจันทร์ครับ
จักรจันทร์
อันนี้
จักรจันทร์เล่นยังไงครับ อ๋อ แล้วอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้มันเป็นนกหวีด
นกหวีด
เป่าอ่ะจะเป็นเสียงนี้
อ๋อ
จะเป็นเสียงนี้เสียงเดียว
ครับ
แต่พอกรอกน้ำเข้าไปในนี้นิดนึงนะ
ครับ
จะเป็นเสียงนี้ทันทีเลย
ครับ โอ้
นี่
เสียงนก
<coughs> จะเป็นเสียงนกเลย
เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ ว่ะ แจ๋ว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 
ยาวมันยาวใจแต่ไม่ยาวตัว อันนี้ร้านลุงปุ่นแฟนฉันขนมโบราณย้อนยุคมีหมากฝรั่งมะนาวดงแกงปลางูตุ๊กตาบาร์บี้ทอฟฟี่บานาโรนี่ปั๊บขนมกออ่อนตุ้ม
โอ้โห
ตับ อันนี้ของเธอผู้หญิง
โอ้โห
นี่ของเธอถ้าหมดหวานต้องเติมข้าวหมากลุงถ้าหมดใจเติมไม่ได้เพราะเมื่อคืนให้เมียไปแล้วหัวใจ
นี
ค่รับขอบคุณครับโชคดีสุขภาพแข็งแรงโชคดีโชคดีตากล้องั
โอเคครับโอละครับขอบคุณคร บ
ขอให้มีแฟนหล่อๆรวยๆนะแต่แฟนสวยอยู่แล้วเพราะเราหน้าตาดี
เราเบาเก่งเราเบาเก่ง เบาเก่งก็เลยต้องจอด ไปกันต่อครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับคนสำคัญที่จะพาเราไปสัมผัสเสน่ห์เครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดครับผม ต้องขอต้อนรับครับคุณพงษ์พันธ์ชัยนินหรือว่าพี่จอร์จนั่นเองครับพี่จอร์จสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พี่จอร์จครับเครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดถามเข้าเรื่องเลย ดินมาจากไหนพี่
ดินสมัยก่อนก็มาจากเกาะนี่แหละ
จากเกาะเกร็ดเลย
เกาะเกร็ดนี่แหละมันมีดินที่ดีเมื่อก่อนเกาะเกร็ดเป็นเกาะร้างนะครับไม่ได้มีคนอยู่เพราะว่าน้ำมันท่วม
ครับ ครับ
เวลาหน้าน้ำน้ำท่วมเวลาหน้าแล้งน้ำทะเลหนุนปลูกผักปลูกหญ้าปลูกข้าวไม่ได้เขาก็หนีไปปทุมอยุธยา
อ๋อ ไม่ได้เลย ครับ
ที่นี่ก็ส่วนมากจะเป็นเกาะก็เลยกลายเป็นเกาะร้าง
อ๋อ
คนมอญอพยพมากรุงศรีแตก
ครับ
พายเรือมาล่องเรือเชื่อมาสร้างเมืองใหม่เป็น กรุงธนบุรีอย่างเงี้ยมาเจอที่นี่
ครับ
กลุ่ม ชนมอญคนมอญชาติพันธุ์มอญเนี่ยมาเจอที่นี่ว่าเอ้ยที่นี่ดินดี
ครับ อืม
ก็เลยขึ้นกันที่นี่แล้วก็ตั้งรกรากที่ว่าดินมันสามารถจะทำเครื่องปั้นดินเผาได้
อ๋อ
เพราะว่าดินที่เป็นท้องนาเนี่ยมันเกิดการจากเหยียบย่ำของควายมาก่อน
ครับ
มันทำให้ดินที่เหนียวอยู่แล้วเหนียวมากขึ้น
อ่า อ๋อ
ก็เลยเลือกที่นี่เป็นที่ตั้งถิ่นฐานทำเครื่องปั้นดินเผาเพื่อใช้ในครัวเรือน
อ๋อใช้ในครัวเรือนก่อน
อันดับแรก ใช่พอเหลือจากการใช้ปุ๊บเอาไปแลก
อ่าแรก
มันมีคนมอญกลุ่มอื่นที่ลงก่อนลงปทุมเนี่ยปลูกข้าวเนี่ยเราก็เอาโอ่งไปแลกข้าว
ครับ ครับ อ่า
คนมอญบางกลุ่มไปอยู่พระประแดง
ครับ
เอาโอ่งไปแลกปลา
อืม
เหลือจากการแลกปุ๊บเอาไปขาย
อ่า
คลองโอ่งอ่าง
คลองโอ่งอ่าง
ที่ดังๆนะคลองโอ่งอ่างคลองมอญนี่แหละคนมอญพายเรือไปขายโอ่งขายอ่าง
อ่า โอ้โหก็เลยเป็นชื่อ
ใช่
คลองโอ่งอ่างเลย
ใช่ใช่ประมาณนั้น
อ๋อแต่ว่า
มาจากที่นี่แหละ
ดินเกาะเกร็ดเนี่ยมันดียังไงครับทำไมเราถึงไม่เอาดินจากที่อื่นมาทำไมจะต้องเป็นดินเฉพาะของเกาะเกร็ดครับพี่
เพราะว่าดินที่นี่ดีในการทำเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นสีส้ม
ครับ
คือเป็นพวกนี้สีส้มนี่เขาเรียก earthenware
อ๋อ
เป็นดิน earthenware
ดินดีต้องเป็นดินสีส้ม
ไม่ใช่อ่ะมีดินมีหลายสีแต่ดิน earthenware เนี่ยมันมีแร่เหล็ก
ครับ
แร่ธาตุเหล็กมันทำให้สีส้มออกมาเป็นสีส้มเพราะมีไอออน มันก็มีส่วนมากเป็นดินที่พวกเป็นตัวดินเขาเรียกธรณีวิทยาคือเป็นดินที่แร่ธาตุแบบน้ำท่วมเยอะๆมีดินสะสมแร่ธาตุต่างๆมาถ้าขึ้นไปด้านเหนือก็อาจจะไม่ค่อยมีสีส้มกับสีซีดๆอย่างเช่นดินลพบุรีดินดันเกวียนอย่างเงี้ยเขาก็เทอราคอตตาแต่เขาสีซีดๆเพราะมันดินใกล้ภูเขาแล้ว
อ๋อ ครับ อืม อืม ครับ อ๋อ ครับ
จะมีแร่นี้น้อยที่นี่ก็เลยมีสีส้มค่อนข้างสีส้มแปด
อืมอืม อืม อืม
นี่แหละ
สุดยอดมากเลยอะครูครับเห็นว่าครูได้รับการเชิดชูถูกแต่งตั้ง เป็น ครูช่างใช่ไหมเขาเรียกครูช่างใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครั้งแรกได้เป็นทายาทก่อนครับปี 60 ใช่แล้วปี65ได้เชิดชูอีกรอบหนึ่งเป็นครูช่าง
เอาเป็นทายาทก่อน โอ้ยสุดยอดมากเลยเนี่ย
ใช่จากสาสิทธิ์เลยละครับ
ครับผมอยากรู้ต้นกำเนิดเลยทำไมถึงชอบปั้นนี่
คือมันไม่ได้อยู่ในใจเราตอนแรกเนอะ
เอาตอนแรกไม่อยู่ในใจเลย
ไม่ได้อยู่ใจเลยมันเกิดจากที่เราชอบศิลปะ
ครับ
คุณย่าเนี่ยมีลูก9คนพ่อผมเป็นลูกคนโตคุณย่าก็แต่ละคนก็เรียนนู่นนี่แล้วมีลูกสาวคุณย่าคนหนึ่งเนี่ยเขาเรียนเพาะช่าง
ครับ ครับ
เขามีหนังสือลายไทย
อืม
หนังสือลายไทยเพราะเขาเรียนวิชาลงรักปิดทอง
ครับ
คือผมก็เห็นหนังสือของอาเขาก็มาชอบมาอ่านแล้วก็ชอบวาดรามเกียรติ์หนุมาน
อ๋อ
ตอนเด็กๆเลยตอน 7-8 ขวบชอบวาดมาก
ครับครับ อืม
จนวันหนึ่งเมื่อตอนอายุ11ขวบ
ครับ
ย่าทำเครื่องปั้นดินเผาพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ
และย่าต้องไปรับเสด็จพระเทพที่สวนหลวงร .9 ต้องไปถวายงานแล้วปั้นโชว์
อืมอืม ครับ อ่า
ผมด้วยความเป็นเด็กนะอายุ11ก็ไปด้วยไปเที่ยวอ่ะไปเที่ยวจากปากเกร็ดไปบางนาเนี่ยโอ้โหไป
ครับ นี่
มันไกลเหมือนเราไปเที่ยวอ่ะไปทั้งตระกูลอ่ะไปเที่ยวแล้วไปรับเสด็จด้วยพอไปเสร็จแล้วย่าเขาปั้นโชว์เสร็จแล้วเขาพักเบรกเขาก็มีปั้นวางไว้แต่เราความที่เราเป็นเด็กเราก็เห็นดินเราก็สนุกสนานเนาะ
ครับครับ ครับอืม ครับ อ่าครับ
ก็หยิบดินของย่านะมาลองแกะสลักลายไทยที่เราเขียนบนกระดาษดู
อ๋อ
กดย่าเห็น ว่าเอ้ยจอทำได้
ลุงไม้หรือไม่ไก่ต้น
เออใช่ทำได้ ย่าบอกโอ้มีคนช่วยละไปช่วยย่าหน่อย
อ่า
ช่วยเหรอช่วยคืออะไรตอนเด็กคืออะไรช่วยอะไรเดี๋ยวย่าให้ค่าขนม
อ่าข้าวหนูมาล่อก่อน
ย่าเอาเงินมาล่อขนมมาล่อ
เอามาล่อก่อน
ช่วยเพราะได้ตังค์
อ่าฮะครับ
เราก็ทำเพราะว่าได้ตังค์
อืม
ก็เลยนะพออายุ11เนี่ยคือเป็นมือขวาย่าเลยย่าปั้นมาเราแกะย่าปั้นเราแกะไม่ได้รักไม่ได้ชอบมันหรอกแต่อยากได้ค่าขนมเพิ่ม
ครับ อ๋อ
แล้วก็ทำไปเรื่อยแต่ว่าย่าเขาจะโปรยคำหวานเลยโอ้จอร์จเก่งจอร์จทำดีจอร์จสวยเพราะว่าเราแกะ
อืม
ตามหนังสือแกะที่เราเรียนที่เราวาดมามันก็เลยสวยงามกับของคนอื่นเขา
ครับ อ๋อ อืม
ก็แกะมาเรื่อยๆจนเป็นมือขวาของย่า
ครับ มือขวาของย่าเลย
ใช่ก็เลยเริ่มต้นมาตั้งแต่อายุ11
โอ้
ใช่
พี่จอร์จครับแล้ว แนวคิดหรือว่าอะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจครับพี่ที่ทำให้พี่เนี่ย คิดค้นการปั้นดินเผาที่มันเป็นเอกลักษณ์ของพี่ รูปแบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงพี่
มันเป็นการต่อยอดครับ
ครับ
มันการต่อยอดที่วันหนึ่งที่ผมจะต้องทำแทนย่า
อืม
และเกิดจากความที่ว่า จากที่เราเป็นแค่มือขวานะทำแค่แกะสลัก
ครับ
แต่วันนึงที่เราทำแทนย่าย่าทำไม่ไหวเนี่ยเราต้องทำทุก process เนี่ย
อ่า
1 ถึง 10อ่ะเมื่อก่อนเราทำแค่8 9 10อันนี้ต้องทำตั้งแต่1อ่ะ
ครับ
ย่าเคยพูดไว้ว่า ย่าไม่ได้ให้พ่อทำนะรุ่นที่4ย่ารุ่นที่3ผมรุ่นที่5 รุ่นที่4ย่าไม่ให้ทำ
ครับ ครับ อ่า
เราก็คิดว่าก็สมควรไม่ทำ <laughs> ไม่จะทำมันเลย <laughs> มันยากอะมันยากแสนยากนี่1
เออ
ถึง 10เดี๋ยวกว่าจะได้มาถึง10เนี่ยมันโอ้โหมันใช้เวลาแค่ไหนเราเห็นถึงกระบวนการของย่า โอ้มันสมควรเลิกอย่าทำเลยแต่ก็เลยมีความคิดว่าจะทำยังไงให้
อืม
ทำแค่5 6 7 8 9 10ไม่เราไม่จำเป็นต้องทำ1
ครับ
2 3ก็ได้ไหม
อืม
อะไรเงี้ยก็คิดค้นทุกอย่างขั้นตอนทุกอย่างทำเป็นปีๆเลยนะ
ครับ
กว่าจะทำได้มันก็เลยได้ออกมาสำเร็จเป็นรูปทรงที่เป็นรูปทรงใหม่
อืม
รูปทรงของพระอบดินเผานะเป็นรูปทรงใหม่ที่สามารถจะเปิดได้
ครับ
ในตัวมันเองแล้วก็ ใส่ลายไทยเข้าไปเพิ่มเติมใช่
ใส่ลายไทยเข้าไปเป็นเอกลักษณ์ด้วย
แล้วก็จากการที่ย่าปั้นดินเผาเนี่ย 4รอบนะ
ครับ ครับ
ปั้นตัวปั้นขาปั้นฝาปั้นจุก4รอบกว่าจะได้1ใบ
ครับ
ผมปั้นรอบเดียวได้1ใบ
อ๋อ
ขาตัว ฝาจุก
รอบเดียวเลย
รอบเดียวเลยเพราะว่าเราไม่ต้องการขึ้นขึ้นลงลงเนาะ
ครับ
มันขึ้นหลายรอบมันเปลืองเวลาเปลืองพลังงาน
เหมือนเป็นทางลัดในความคิดของตัวเองอะพี่ฮะ
ใช่ คือต้องง่ายทำง่ายขึ้น
อ่า
ปรากฏว่าคิดไปคิดมามันทำยากกว่าเดิม
คนอื่นเขาต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะเนี่ย
ใช่ไม่เราต้องการลด
พี่ไปนอกกรอบเลย
ใช่ลดขั้นตอนอันแรกคือต้องการลดขั้นตอนย่าไม่ให้ตั้น ให้ปั้นได้เร็วกว่าย่า
อ่าครับ
พอปั้นได้เร็วกว่าย่าปุ๊บ มันปั้นได้เร็วกว่า
ครับ
แต่ได้จำนวนน้อยกว่า
อืมเร็วกว่าน้อยกว่า
เพราะเราใช่มันปั้นขั้นตอนได้น้อยกว่าคือปั้นได้เร็วกว่าปั้นเสร็จใบหนึ่ง
ครับ
เร็วกว่าแต่ว่ามันปั้นได้จำนวนน้อยกว่า
อ่า
จากที่ย่าปั้นเป็น10เป็น100ใบเราปั้นแค่10ใบ
ครับ อ
ใช่ใช้เวลาปั้นแค่10ใบแล้วก็คิดว่าจะทำ10ใบเนี่ยให้สวยที่สุด
ื ม อ๋อ
แล้วเราก็ต้องการทำให้มัน คือมันมีเรื่องของการที่ดินเรารู้ว่าดินตอนนี้เกาะเกร็ดมันหมดไปแล้ว
ครับ
ไม่ใช่หมดหรอกแต่ว่าเขาไม่มีขาย
อืม
เขาไม่เอามาขายแล้ว
ครับ
มันทำมาเป็นร้อยๆปีไม่มีใครเอาดินมาขายแล้วไงเพราะว่ามันขุดดินไปก็เป็นหลุมเป็นบ่อ
ครับ อ่าใช่
แล้วเราจะทำไปเป็นร้อยๆเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนใบเพื่ออะไรแล้วขายแค่ใบละ10
ไม่น่าได้นะผมว่านะ
20 30 บาท 100 บาทอย่างเงี้ย
ครับ
เราทำไมไม่ทำให้มันดีที่สุด
อ่าฮะ
เพราะย่าเคยพูดมาว่าเฮ้ยตอนเราเอาพระแม่ธรณีมาหากินดินเนาะพระแม่ธรณี
ครับ
เราก็ต้องทำพระแม่ธรณีให้สมคุณค่ากับพระแม่ธรณีที่สุด เราก็คิดว่ามันก็ต้องทำดินจากดินแค่กิโลไม่กี่บาทให้มันสวยที่สุดจะทำยังไงให้มันได้หลักพันหลักหมื่นหลักแสน
ครับ อืม
ซึ่งระยะทางที่ผมทำเนี่ยมันได้แล้ว
success ไปแล้ว
ใช่ success ระดับหนึ่งในความที่เราได้ product ใหม่ต่อยอดใหม่มีคนเห็นคุณค่าของมัน
ครับ อ่า
เยอะมากขึ้น
ครับ
แต่ความสำเร็จของเรามันไม่ได้จบแค่นั้นมันยังมีไปเรื่อยๆ
อืม
ตราบใดที่เรายังทำดินเผาอยู่
ครับพี่
เราก็ยังเป็นนักเรียนอยู่
อ่า
เรายังต้องเรียนรู้อยู่
ครับ
ต่อให้เราเป็นได้ชูเชิดชูเป็นครูแล้วอะ
ครับ
เราก็ยังคงสภาพเป็นนักเรียนเราจะต้องหาความรู้ไปเรื่อยๆ
อืมแล้วทาง SACIT เข้ามาสนับสนุนยังไงบ้างพี่
SACIT ให้โอกาสหนึ่งก่อนให้โอกาสเราได้เปิดตัวเนาะ
ครับ อืม
ว่าเราสิ่งที่เราทำเนี่ย มันมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหน
ครับ
นอกจากคุณค่าของ งานดินเผาที่เราทำแล้วคุณค่าของคนทำด้วย
อืม
อย่างตัวเราอะเรามีคุณค่ามากขึ้นตราบใดที่เรามีคุณค่ามากขึ้นเรารู้จัก
ครับ
ตัวเราเรามีคุณค่ามากขึ้นงานเราจะมีคุณค่าเอง
อ่า
เพราะคนที่ซื้อบางทีเขาไม่ได้ซื้อที่งานเนี่ย
ครับ
เขาซื้อที่คนทำ
อืม
มาคนทำใส่ใจกับมันรักทุกใบ
อืม
ให้คุณค่ากับมันทุกใบเขาก็ซื้อว่าไม่ว่าที่ไหนที่ผมทำเขาก็ซื้อ เนี่ยซึ่งวันนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น
อืม
แล้วถัดมาศักดิ์สิทธิ์ก็ให้เรื่องของความรู้องค์ความรู้ต่างๆที่เรา
ครับ
เปิดใจอ่ะ
อืม
เราไม่เหมือนอาจจะไม่เหมือนคนอื่นในเกาะนะครับที่บางคนเขาอาจจะไม่เปิดใจเขาคิดว่าทำดีทำเก่งทำได้แค่นี้แต่ผมเปิดใจผมรับโอกาสรับความรู้
ครับ อืม ครับ
ในศาสตร์อื่นๆที่ศักดิ์สิทธิ์เขามี
อ่า
เราก็ไปเรียนรู้กับเขาเขาก็ยื่นมาให้เราก็รับ
อ๋อ ครับ
แลกเปลี่ยนกันบางทีถ้าเราไม่เรียนรู้ก็แลกเปลี่ยนกัน
อืม
มีการ combine กันการ featuring กันกับครูช่างท่านอื่นๆ
ครับ
มา combine กันเราก็ทำให้ความรู้เรามากขึ้น
อืม
เนี่ยศักดิ์สิทธิ์เขาจะเพิ่มตรงนี้แล้วก็เพิ่มช่องทางการจำหน่าย
ครับ
ในการที่เราไปออกงานอีเวนต์ในเมืองและต่างประเทศ
อืมครับ อ๋อต่างประเทศด้วย
ใช่ใช่
โอ้โหไม่ได้อยู่แค่ในเมืองไทย
ใช่
งานไปทั่วโลกแล้วตอนเนี้ย
ใช่ทุกวันนี้ไปได้ไปเป็น global ได้เลยเพราะว่า
ครับ
สินค้าของคนไทยเนี่ย คนไทยมีข้อดีอย่างคือ ไม่สวยเราไม่ขายอ่ะ
อ่า
ใช่ไหมคนไทยมีความละเอียดอ่อนก็คือไม่สวยอ่ะถ้าไม่สวยก็ไม่ขายอ่ะ
ครับ อืม
เวลาไปขายที่ไหนขายเมืองนอกต่างชาติจะรู้ว่า คราฟต์เมืองไทยคือ good quality
อืม ฟัง story เรื่องราวของพี่แล้วผมรู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ย อยากจะลองทำขออนุญาตให้อาจารย์ตอนแรกเรียกพี่นะตอนนี้ต้องเรียกครูแล้ว
ได้
อยากให้ครูเวิร์กช็อปหน่อยได้ไหม
<laughs> เดี๋ยวเวิร์กช็อปนะจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้เรามี2แบรนด์
ครับ ครับ
ที่เนี่ยของผมจอร์จพงษ์พันธ์ชัยนินเนี่ยคือบ้านดินมอนแต่บ้านดินมอนคือสถานที่ผมเป็นชื่อที่ย่าตั้งให้
ครับ อ่า ครับ อืม
แต่ชื่อแบรนด์ผมตั้งใหม่คือแบรนด์พันชนินด้านหลังผมเนี่ยที่เห็นเนี่ย
อ่า อ๋อครับ
อันนี้คือพันชนินก็คือเครื่องปั้นดินเผาลงลายทอง
อืม
ตอนนี้มีอีกแบรนด์หนึ่งชื่อมัตติการ
ครับ อืม
มัตติกาแปลว่าดินเหนียว
ครับ
การแปลว่าทอง
อ่า
เราต้องการทำดินเหนียวให้เป็นทอง
อ๋อ
มันคือแบรนด์เองคือ Diffuser
อ๋อครับ
Diffuser คือเครื่องปั้นดินเผาที่เป็น ดินที่ทำเป็นดอกไม้เพื่อดูดน้ำหอม ใช่
ดอกไม้เออดิน ถ้าปั้นออกมาเป็นดอกไม้เพื่อฉีด
ที่ปั้น ไว้สำหรับน้ำหอม
น้ำหอม
ใช่เป็นตัวกระจายกลิ่น
เฮ้ยอันนี้นะ
เพราะดินมันสามารถจะ absorb ก็คือดูดซับความชื้นแล้วก็ diffuse กระจายออกได้
ครับ
เพียงแต่ว่าเราจะเอาดินก้อนๆมาตั้งแล้วฉีดน้ำหอมก็ได้แต่มันไม่สวยไงคนไทยต้องทำให้มันสวยคือทำเป็นรูปลักษณ์ทำเป็น
อ่ะ อ่ะ
sculpture เป็นดอกไม้เป็นปะการัง
ครับ
แล้วก็ไปฉีดน้ำหอมแล้วก็วางตามห้องเพื่อกระจายกลิ่นให้ตรงโจทย์กับว่าให้เป็น craft for today ก็คือสามารถจะเอาเครื่องปั้นดินเผาใช้ในชีวิตประจำวันได้เครื่องปั้นดินเผาไม่ได้เป็นแค่หม้อแค่ไห
ครับ อืม
เป็นอย่างอื่นได้อีกเป็นจิวเวลรี่ก็ได้เป็น diffuser ก็ได้
ครับ อ่า
แต่วันนี้เดี๋ยวจะสอน ทำ diffuser
ลุยเลยครับครูครับ
ได้เลยครับ
ไปไปครับพี่เริ่มเลยครับ
วันนี้มาเวิร์กช็อปนะครับอันนี้ผมได้ลองจับอันนี้เป็นดินแต่นี่ดินคนละตัวกับสีส้มนะ
ครับ ครับ อ่า
อันนี้ออกมาเป็นสีขาวอันนี้เขาเรียก
ครับ
stoneware
Stoneware
stoneware สีส้มเขาเรียก
อ่า
earthenware
Earthenware อ่า
แต่ใน stoneware นี้ก็เป็น earthenware ชนิดหนึ่งแต่ stoneware เนี่ยก็ตามชื่อ stone หิน ware ก็คือวัสดุพวกนี้
ครับ อืม หินอ่า ครับ
อันนี้เป็นดินที่ภาคเหนือภาคอีสาน
อ่า
เผามาจะเป็นสีขาว
เดี๋ยวนะสรุปภาคเหนือภาคอีสานนะ
ภาคเหนือและภาคอีสานก็มีนะ
ภาคเหนือและภาคอีสานโอเค
เป็นดินที่อยู่ในสายแร่ที่เคยเป็นภูเขาไฟมาก่อน
อ๋อ
ไม่ใช่ทุกพื้นที่ในภาคเหนือภาคอีสานจะมีอย่างเช่นดินลำปาง
ครับ อืม
ที่เขาไปตั้งโรงงานทำเซรามิกเห็นไหม
ครับ
เยอะแยะเลยเนี่ย
อ่า
ชามตาไก่เนี่ยนี่คือดินตัวนี้ดินสีขาวตัวนี้แหละ
อ๋อครับอ่า
ซึ่งมันมีเป็นบางที่
ครับ
ดินตัวนี้ก็คือหนึ่งมันปั้นง่าย
อืม
สำหรับคนที่ไม่เคยทำ
ครับ
นะครับแล้วก็มันสามารถจะให้สีคือสีขาว
สีขาว
แล้วมันก็ดูดซับความชื้นได้ดี นะครับ
อืม
ลองจับขึ้นมาครับ
ครับพี่
แล้วนิดหนึ่งนะครับอันนี้ผมจะพิสูจน์ธาตุก่อนว่าคุณนัทตอนนี้เป็นธาตุอะไร
ธาตุอะไร
มันมีดินน้ำลมไฟแต่สีดินน้ำไฟไม่ใช่ธาตุแท้นะมันเป็นธาตุ
อ๋อ
emotion ของเรานะตอนนี้
อ๋อครับครับ
ตื่นเต้นเหนื่อยคิดมากมันจะออกมาตรงนี้แล้วผมจะบอกว่าเป็นธาตุอะไร
จริงวะเนี่ย เอาแล้ว
เพราะมันจะมีผลกับการปั้นดินน้ำลมไฟแบ่งครึ่ง
ครับ
ดินกับน้ำเป็นธาตุเย็นลมกับไฟเป็นธาตุร้อน
อือฮึ
ถ้าดินกับน้ำจะปั้นดินสบายแต่ถ้าคุณจับมาแล้วเป็นดินธาตุไฟจะต้องแก้ไขด้วยน้ำบางคนจะต้องนั่งเฉยๆแล้วก็ใจเย็นๆให้
อ๋อ ครับ
emotion มันลงเพราะว่าเราจับดินปุ๊บธาตุลมกับธาตุไฟมันร้อนใช่ป่ะไปเจอดินที่มันเปียกธาตุดิน
ครับ อืม
จับแล้วมันจะแตก
อื
มันจะมีรอยร้าวเงี้ยเราก็ต้องแก้ไขก็ต้องเอาน้ำแตะลูบๆมันนิดหน่อย
ม ครับ
อ่ะคุณนัทบี้
บี้ครับ
เป็นแบนครับอย่าให้ขาดนะ
ครับ
แบนเท้าที่สุดให้แบนได้นิดเดียวพอ เราก็จะดู
อืม
อันนี้เป็นทริค เป็นเทคนิคนิดนึงของคนทำดินธรรมดาเราจะรู้ว่าแต่ละคน ใช้แร่ธาตุในตัวเองตอนทำไม่เหมือนกัน
ครับ
มาทำไมทำคนทำได้ทำคนทำไม่ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่นี่อาจจะนั่งห้องแอร์มานานมืออาจจะเย็นอ่ะพอแล้วครับ
ครับ
เนี่ยอาจจะมีรอยแตกมากนิดหน่อยแต่ถึงไม่แตกมากก็น่าอยู่ในธาตุดินน้ำลมไฟ
อืม อืม
อาจจะ ลมน้ำเกือบลม
อืม
ก็คืออยู่ธาตุเย็นมันไม่มีรอยแตกมากบางคนเนี่ยจะแตกละเอียดเลย
อ๋อ
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยแต่แตกเงี้ยแตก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 เลยเพราะว่า อุณหภูมิร่างกายมันร้อน
ร้อนอ๋อ
พอจับดินที่มันเย็นปุ๊บมันเลยแตกวิธีการแก้ก็จะใช้น้ำแตะแตะนิดเดียวนะครับแตะนี่อย่าจะจุ่มลงไปแล้วก็ลูบไป
อืม ครับ รูปขอบอ๋อ
ลูบขอบนิดเดียวนะเพราะว่าถ้าลูบมากปุ๊บมันจะกลายเป็นโคลน
อ๋อครับ
คุมไม่ได้นะครับมาเราเริ่มทำ
ครับผมปึ๊บ
ประมาณนี้ปุ๊บจับแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่ง ถนัดซ้ายถนัดขวา
ขวาครับ
ขวาเอามือขวาจับด้านล่างไว้
ปึ๊บ
มือซ้ายจับข้างบน
ปึ๊บ
มือขวานะครับไม่ต้องบีบนะครับค่อยๆประคองแต่มือซ้ายจับข้างบนแล้วบีบขึ้นเรื่อยๆมือขวาประคองไว้แล้วให้มันเป็นสามเหลี่ยมข้างบนครับให้เป็นหยดน้ำ
ครับ อืม ครับ <laughs> ไปอยู่ทำ
ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ใกล้เคียงใกล้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับแล้วก็บี้มันครับบี้มัน บี้ให้เป็นวงกลม
อ๋อ ครับ
โดยการบี้วงกลมนี้นะบี้แค่ส่วนปลายนี่ให้บางตัวนี้มันหนา ไม่ได้บี้ทั้งหมดนะ
อ๋อ
แค่3ใน4
ครับ
3 3ก็คือส่วนที่บาง4คือที่หนา
ครับ
แปะแปะนี่ครับแล้วแปะปิดนิ้วชี้กับนิ้วโป้งปิดไว้ปิดไว้ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนั่นแหละตามนั้นเลยครับ
ครับ
จับ ทรงหยดน้ำของเราปุ๊บวางตรงกลางของกลีบครับ
ตรงกลาง
ให้มันชนยอดนะครับ
ครับ
แล้วก็ห่อครับ ห่อไม่ต้องกดมันนะครับห่อให้มันติดเฉยๆอย่างนี้ แล้วก็หยิบ
ปึ๊บมา
อีกชิ้นหนึ่งกับบีเหมือนเดิมครับ
อ๋อ กลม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  เฮ้ย ครับ
ไม่ยากนะครับ
ครับพี่
เสร็จแล้วบีบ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 
อ๋อบี้อ๋อลืมบี้
บีบให้ โดยรอบโดยรอบให้กลมให้เป็นเหมือนกลีบกุหลาบเนี่ย
อ๋อรอบ ครับ
แล้วโดยรอบ นั่นแหละพอแล้วครับจากนั้นเก็บหยิบขึ้นนี้ขึ้นมาสังเกตว่าเอานี้เข้าตัวจะเห็น
ครับ
ด้านซ้ายด้านขวามี2 เส้น
ครับครับ
นะครับตัวมีซ้ายขวาเอาด้านขวานะครับที่หันหน้าเส้นขวาเนี่ยอยู่ตรงกลางของกลีบที่เราปั้นเมื่อกี้ แล้วก็ห่อครับ
อืม อยู่ตรงกลาง
แล้วก็ห่อเหมือนเดิมก็เราก็สไลด์ ส่วนที่ห่อไม่ต้องไปบีบมันนะให้มันห่อไว้อย่างนี้
ครับ
แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยบานเองโดยที่เราไม่ต้องจับ วิธีการบี้คือทำให้เร็วอย่าทำช้าเพราะทำช้าปุ๊บมันจะแตก
อ๋อ
เพราะเนี่ยเราแปะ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 ให้มันแปะใหญ่เลยเพราะเรามัวแต่ช้าบี้บี้แล้วความร้อนจะส่งไปเรื่อยๆมันก็จะมันทำให้แตกเร็ว
ช้าไม่ได้ ลึกซึ้ง
<laughs> บางคนไงจับจดไงโหอยากให้มันออกมาสวยเกินนิดเกินแบบ
ใช่ครับโอ้โหบี้ก็เข้า
บี้บี้บี้แปะแปะแปะเกินไปเงี้ยเฮ้ยทำไมมันแตกก็คือมันร้อน
ใช่ผมคิดอย่างนั้น อ๋อ
ร่างกายอุณหภูมิในร่างกายมันร้อนมากเกินไปไปโดนดินมันที่มันบางปุ๊บมันก็จะทำให้แตกเร็ว
อ๋อ ต้องเร็ว
ต้องรวดเร็วนิดนึงแต่ไม่ถึงกับเร็วจนไม่มีความสวยงามก็ต้องประมาณหนึ่ง
ครับ
ต้องดูความสามารถตัวเองว่าเราทำได้เร็วขนาดไหน กดเลยนั่นแหละกดลงไปเลย
โอ้โหของอาจารย์โคตรสวยเลยว่ะ เฮ้ยแล้วตัดมาที่งานผมดิ
40 ปีอ่ะกว่าจะทำได้ <laughs> นี่กี่ปี
40 ปีกับชั่วโมงเดียว
เนี่ยเอ้าไม่ต่างกันนะใกล้เคียงเห็นไหมใกล้เคียงนะ
ไม่ถึงชั่วโมง โอ้โหอาจาร ย์เอาคำว่าใกล้เคียงมาจากไหน
<laughs> ถ้าจะพอแค่นี้ก็ได้แล้วนี่คือกุหลาบแล้วแต่ถ้า
ครับ เสร็จแล้ว
ใช่เสร็จแล้วคือกุหลาบ
ครับ
แต่จะให้มากน้อยแค่ไหนดอกใหญ่ก็เธอเป็นชั้นแล้วแต่
ครับนี่ครับทุกคนครับนี่คืองาน40 ปี กับงานไม่กี่วินาทีครับผม
ได้เหมือนกันกุหลาบเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่เสร็จแล้วโอ้
เห็นไหม มันก็ไม่ยากอ่ะถ้าเรารู้ว่าอย่างเราผมเป็นครูผมก็รู้ว่าจะสอนยังไงให้คนคนหนึ่งที่ไม่เคยทำดิน
ครับ ครับ
ทำได้ยังไง
อ่า
แต่ความว่าสวยเหมือนกันสวยงามตามความสามารถของเรา นะจับมามันก็คือกุหลาบ
โอ้ครับ ใช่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 
ใช่ป่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่จอร์จมากเลยนะครับที่มาเวิร์กช็อปให้ผมแล้วก็แนะนำความรู้ต่างๆนานา
ได้ครับยินดี ได้
ขอบคุณมากครับพี่
ครับยินดียินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
เกาะเกร็ดชุมชนเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาแต่กลับอบอวลไปด้วยเสน่ห์ที่ยิ่งใหญ่ไม่คิดเลยนะครับว่าจะรู้สึกประทับใจกับความน่ารักของผู้คนที่นี่มากขนาดนี้พ่อค้าแม่ค้าต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพสร้างเสียงหัวเราะให้ตลอดเส้นทางระหว่างทางก็ยังมีวัดวาอารามให้แวะสักการะเติมเต็มความสงบใจใครที่มาที่นี่นะครับแนะนำให้เตรียมเงินไว้สักหน่อยเพราะว่าของฝากของกินของใช้มีให้เลือกเยอะแยะมากมายจนอดใจไม่ไหวแน่นอนวันนี้ดีใจที่ได้ร่วมเรียนรู้และส่งเสริมงานศิลปะหัตถกรรมไทยและฝากถึงคนที่สนใจสามารถติดตามงานหัตถกรรมไทยที่SACITให้ความสำคัญและมีภารกิจในการส่งเสริมและสนับสนุนชิ้นงานศิลปะหัตถกรรมไทยให้เป็นที่รู้จักและได้รับการต่อยอดเพิ่มมูลค่าและคุณค่าของชิ้นงานและนี่แหละครับการเดินทาง one day trip ในแบบฉบับของผมเที่ยวครบจบในวันเดียวทั้งเดินชิมช็อปและลองปั้นดินเผาเกาะเกร็ดทำให้วันธรรมดากลายเป็นวันพิเศษได้อย่างไม่น่าเชื่อแล้วเจอกันใหม่ทริปต่อไปครับ